ของแท้ของแท้พี่น้อง เออเบิ่งมันสุกแดงอยู่นี่ โอ้สุกอะไรได้นี่เห็นลายอะไร โอ้นี่เห็นถ่วมหัวโอ้ โอ้ โอ้ สุกคักสุกแน่ จักสอบแล้วหลังจากที่เก็บมาแล้วเราก็มาตากแห้งพี่น้องเพราะว่ากาสิตากแห้งขายเนาะราคามันสิดีกว่าแบบ บ่แห้งเนาะ ตัวนี้ก็เริ่มสิแห้งแล้วพี่น้อง เริ่มสิแห้งแล้วป้าถือขู่มาใส่บักพริกติ ลูกสาวก็ป่วนขนาดผมอย่ามาลูก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับลูกสาวหล้าพอดีลงมาเก็บหมากพริกในสวน เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในสวนเนาะ
บรรยากาศเก็บบักพริกพี่น้อง ดูการเก็บเกี่ยวนี่
ลงมาเก็บโลดทิ้งหน่อย
เราสิลงไปเก็บบ่ลูก
เก็บมาพริกเด้อ เก็บมาพริกเด้อ
มันสุกมาแล้วนี่โอ้ สุกแดง หลังจากแล้วบุญแล้วยังเขาก็
โอ้ย
สิมา เก็บหมักพริก นี่เออ มันเหิมกันแล้วนะเฮ้ย
เอาหั่นแหละ แม่ก็ว่าบ่เอา
บ่มันเหิมสีจากแดงๆนี่ฮะ
เออมันเห็นสีแดงๆหันเอา
โอ้มันสุกไปแล้วพี่น้อง
มันเริ่มอัน ทุกคนเรื่องเขาบ่เอานี่
โอ้
แดง
บ่ได้มาเก็บเนาะมือบุญมีบุญก็เลยบ่ได้มาเก็บ สุกแดงหมดเลย <laughs> นี่นะคนบ่หลักว่ะ
นั่นแหละเขาบอก
เออข้างในพี่
มาก็ว่าเฮ็ด
แดงหมดแล้ว
เขามาหูจ้าหูจ้าเจ้าก็ว่ามาจะไปเฮ็ดเฮ็ด
จะมาตะลินบุญบ่มาแบบพลิกเบิดล่ะเขาล่ะ
โอ้ย บ่มีบ่อนพักนะโหเขาพวกน่ะบ่มาซื้อ
ยังมีคนมาซื้อ
อือพวกรถมาซื้อก็เอามันกว่าเขายังบ่หลักโอ้
มาซื้อแล้วบ่ปีนี้ คือยังบ่เห็นมาซื้อ ส่งออกบ่ได้บ่นี่
เป็นราคาอาหารโอ้ยเขาเอาแล้วเขาเก็บเขาคืน
อยู่ส่งไปไทยพู้นราคาดี คนไทยคอมเมนต์มาบอกว่าเหมาเบิดสวนได้บ่ มาส่งได้บ่ว่าซะ
ได้อยู่
<laughs> เหมาเบิดสวนเลยว่าซะ อ๋อเตอ โอ้คันแม่นอยู่ใกล้ชายแดนนี่พอไปส่งอยู่เนาะ มันไกลแท้ มันสุกบ่แล้วนี่โอ้หลายเติบได้นี่เนาะ แดงอยู่พี่น้อง มันเข้าบ่ได้มันหนา ความดกมันพี่น้อง ดกขนาด
เฉียวจะเป็นบ่มีเงิน
ดกแพงโหพริก สุกไปเลย งานมีบุญก็เลยบ่ได้เก็บ โอ้ มาเก็บโอ้สุกไปแล้วนี่ โอ้ แดงจริงคือ ยังสุกแดงอยู่นี่ ยังบ่มีคนมาอัน ซื้ออยู่ ปีนี้ ขายออกบ่ปีนี้ พริกบ่เป็นราคาบ่ยังบ่มีคนมารับซื้ออยู่ โอ้ลิงถ่วมหัวพู้ โอ้ ความงามมันยอด ความงามมันพู้นั่งลงจนแบบว่า จนลิบหัวพู้ โอ้ ต้องงามเลยนี่ โอ้สูงก็สูง สูงแฮงขนาดยังบ่ทันสุกพี่น้องดกขนาดนี้ ดกขนาดพี่น้องเบิ่งแน่นี่หมากมัน ในนางลงก็จนบ่เห็นหัวนี่ลิบหัวเลย เพียงเพียงพี่ เพียงเอิกพี่น้องเลย แม่โห ป๊าดต้นหมากพริกโคตรงามเลยพี่น้อง โอ้ งามหนึ่ง โอ้ แล้วจะเพียงข้อหมากพริกยังสูงกว่าเราก็เดียวพี่น้องเบิ่ง โอ้ตัว งามมาเลย โอ้หมากนี้งามใหญ่ ผักทองผักทอง ได้พี่น้องอยู่ชนบทบ้านนอกเฮาเนาะ ก็อาชีพ หลักๆก็มี ก็มีอยู่ไอ้ปลูกพริก แล้วก็ ปลูกมันพี่น้องมีอยู่ สองอย่างเนาะเอาแม่ ทางหนึ่งแล้วพี่น้องนะ
ไปครั้งหนึ่งแล้วไปคุหนึ่งแล้ว
อืม ขวดหนึ่งแล้ว อืมน้องมันสุก อืม
มันบ่ได้จัดรอบนะมีแต่เปิดเพลงแดนซื่อ
อืม คันแม่นอยู่ไทยนี่ส่งไปขายอยู่ไทยราคาดีเด้นี่ หมากพริกนี่ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นคอมเมนต์มาอยากเหมาเบิดสวนพี่น้อง แต่มันเฮาก็
โมงยังไม่ได้เลิก
อยู่ไกลเนาะ
ขาย
อยู่ไกลจากใน
ขาย
ฝั่งไทยนะ
เขาก็เปิด
อยู่ชนบทพี่พี่น้อง
เบียร์ปองหาที่ไปทั้งทางว่าปองขวดไปปองหาสามปองแสน อืม สามปองแสนสามปองแสน
ความดกมันพี่น้อง ดกขนาด
เฉียวใช่ปะ
มาเก็บ โอ้ สุกหมดแล้วนี่ อืม โอ้
สองกระสอบ
สี่สอบแล้วมากนะก็ได้สอบหนึ่ง หาสอบเลย
มาตากขายบัด
ไป
ไป สองกระสอบพี่น้อง
พริกแนว
อืมไป
หวานจะช่วย
พริกแนวพริกบ้านใดบ้านหาน <laughs> ได้สองกระสอบ ไปเฮาก็สิปิดคลิปแล้วพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องหลายเนาะที่เสียสละเวลา เข้ามาเบิ่งมาชมพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เอาพริกขึ้นไปเทิงเถียงก่อนบัดนี้ สบายดี สวัสดีครับผม